อุ้ย ทุกคน
กล่องสุ่มวิงไว้นะคะ ราคา 990 นะคะ แต่ลุ้นรับเงินสด 1 ล้านบาทค่ะทุกคน
วันก่อนครับผมเล่น TikTok ไปไปมาๆแล้วก็เจอคลิปหนึ่งสะดุดตามากเลยเขาบอกว่ากล่องสุ่ม990 บาทลุ้นเงินล้านฮะทุกคนคือแบบน่าสนใจมากนะฮะผมก็เลยสั่งมากล่องหนึ่งนะฮะก็มาถึงแล้วเดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะครับแล้วก็จะมีนั่นด้วย iPhone 13 ก็มีเหมือนกันนะในคลิปที่ผมเห็นนะคือจะมีกล่องเยอะใช่ไหมล่ะเขาก็สุ่ม iPhone 13 ไปใส่ในกล่องมั่วๆอะไรเงี้ยหลายเครื่องอยู่นะฮะก็หวังว่า จะอยู่ในนี้ด้วย
ใส่ลงไปเลยนะคะ รางวัลใหญ่ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น iPhone นะคะ ทุกคนหรือว่าจะเป็นเงินสด 1 ล้านบาทค่ะทุกคนนะคะ หรือจะเป็นทองคำนะคะ เราจะใส่ลงไปทุกกล่องเลยนะคะ
คือจริงๆผมไม่ได้คาดหวังเงินล้านนะแค่ได้ iPhone ได้ทองแบบนี้ก็โอเคแล้วมั้งนะโอเคเดี๋ยวผมแกะกล่องก่อนคือมันเป็นกล่องสุ่มทุกคนนะมันไม่ใช่ว่าทุกกล่อง จะดีไปหมดใช่ไหมล่ะจะมีเงินล้านทุกกล่องมี iPhone ทุกกล่องมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่านั่นแหละมันขึ้นชื่อว่ามีลุ้นไงผมก็แอบตื่นเต้นเหมือนกันนะ <laughs> โอเคนี่จะมีกระดาษนะฮะใบหนึ่งนะฮะแล้วก็ นี่เลย อุ้ย ทุกคน โอ้โห <laughs> นี่ อะไรเนี่ยผมไม่รู้จักอะทุกคนวิตซีเจลลี่เป็นผลิตภัณฑ์ของวิงไว้2กล่องเลยนะเขียนว่า W Dark นะฮะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าคืออะไรทุกคน สีนี่ก็2กล่องเหมือนกันนะครับ เอาแล้วไม่เห็นอะไรทุกคนดู ไอโฟน <laughs> นี่เหมือนกับว่าจะเป็น คอลลาเจนไหม ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะนี่เห็นไหมสครับ วิตซี W นะฮะ หมดกล่องครับทุกคน กระดาษนี้เขียนราคาไว้ด้วยนะทุกคนนะ ว่าอะไรคืออะไรทุกคนนะอันนี้190 บาททุกคนนะแล้วก็เจลลี่คอลลาเจน นี่ สีชมพูนะครับอันนี้เขาให้มา2นะฮะอันละ190ก็380นะครับในนี้ก็มีเขียนไว้อยู่อันนี้ก็190เหมือนกันนะครับ2กล่องก็380เช่นกันอันนี้กล่องละ245 2กล่องเขาให้มาก็มูลค่า490นะครับวิตซีนะฮะน่าจะเป็นอันนี้ทุกคนนะอันละ190เขาให้มา3อันก็มูลค่า570แล้วก็ lime soap ไม่รู้อ่านยังไงนะ SOAP อ่านว่าอะไร soap ไหม soap 80 บาทนะฮะแล้วก็ค่าส่ง80ทั้งหมดนะฮะเขามีรวมด้วยนะ 2,170ถ้าถามว่าคุ้มไหมก็ต้องตอบว่าคุ้มเลยนะเพราะว่าเราจ่ายไปแค่990ใช่ไหมล่ะแต่ว่าเราได้ มูลค่ารวมก็ 2,000 กว่าบาทแต่ก็นั่นแหละนะคือปกติเราก็ไม่ได้กินคอลลาเจนของเขาอยู่แล้วก็ได้มาครับ ก็ถือว่าคุ้มแต่ว่ามันก็ไม่ได้ว้าวก็เข้าใจแหละมันคือกล่องสุ่มแต่ก็นั่นแหละ ก็ยังดีเพราะว่าก่อนนั้นเนี่ยผมเคยสุ่มกล่องแบบ1,000แล้วก็ได้ของกิ๊กก๊อกมากเลยอะแต่อันนี้คือได้เป็นคอลลาเจนอย่างน้อยก็ได้กินใช่ไหมล่ะอันนี้คือเขาไม่ได้จ่ายให้ผมมาโฆษณานะแต่ก็นั่นแหละ <laughs> เราพูดตามความจริงที่เราได้ความรู้สึกของผมตอนนี้ ก็ดีครับทุกคนคือคอลลาเจนไงเราได้กินเดือนหน้าผมขาวแน่นอนบอกเลย <laughs> นอกจากขาวแล้วก็ลดพุงอะไรบ้างไม่รู้ผมยังไม่รู้เลยว่าสรรพคุณอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยไปศึกษาเอา
สุปคุง
สรรพคุณ